จะไปไหนจ๊ะ ไอ้ยะ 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 จะเดินไปไหน จะเดินไปไหน จะเดินไปไหนเนี่ย หืม สำรวจครบหรือยัง สำรวจบ้านครบยัง ดูสิ โอ้โห อาบน้ำขาวๆ กลับมาตัวแดงเลย ตัวแดงเลย <laughs> ตามสบาย ตามสบาย สำรวจอะไร เอาให้สบายใจ ไหนต่อ ไหนต่อ เอาไม่ไปละ ไม่ไปละ ไม่อยู่ตรงเนี้ย ไม่ไปแล้วเหรอ <laughs> โอ้ย ให้ทายแน่อีแม่ ให้ทายแน่ ลินโตลาย อะจ้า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  จ้าจ้าจ้า อยากเข้าป่า มีอะไรอยู่ในป่า มีอะไรอยู่ในป่านี้ อะไร มองอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย เห็นอะไรอ่ะ ฮะ เห็นอะไรอ่ะ หนวดตั้งเลย เห็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวดูสิ เห็นอะไร ขอดูด้วย ขอดูด้วยหน่อยสิ เห็นอะไร ไหน ช่วยดูหน่อยสิ มีอะไรอยู่ในนี้ <laughs> เห็นอะไรเลย เห็นแต่ป่า เห็นแต่ต้นไม้ สูงลิบเลย โอ้ย ไปมะลิไปดูซิว่า น้ำหยุดไหลหรือยัง น้ำตกหยุดไหลหรือยังปะ อืม อือหือ อือหือ อือดูสิ อันเดอันน่ะอันน่ะ ไปดูน้ำตกสิ น้ำตกบ้านเราหยุดหรือยัง น้ำตก น้ำตก น้ำตกหน้าบ้านเราเป็นยังไงบ้าง อืมอืม อ่ะเปิดประตูช่วยกัน ช่วยกันเปิดประตู โอ้ น้ำตกยังไหลอยู่ น้ำตกยังไหลอยู่ ไหลอยู่เนี่ย น้ำตกไหลอิงอิง ไปฟังเสียงน้ำสิ อุ้ย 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 เกือบตกน้ำ อุ้ย อุ้ย เอ๊ะ เออ เสียงน้ำตกบ้านเรา นี่ก็เป็นมะลิของเรา นี่ก็เป็นบ้านของเรา นี่ก็เป็นต้นไม้ของเรา มะฮอกกานี มะฮอกกานีสูงมาก สูงเร็วมากจนคุณตกใจ เอ๊ะ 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 มะลิดูอะไร มะลิดูน้ำไหล น้ำไหล น้ำไหล ไหล อึ๊ะ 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 อุ้ย หมาน้อย อ่ะเดี๋ยวเถอะนะ อ่ะเดี๋ยวเถอะนะ ไปมะลิเราไปเถอะ ไม่ปลอดภัย เข้าบ้าน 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 เข้าบ้าน